สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ช่องครัวชุตินันไม่ได้พาไปทานข้าวนะคะ แต่จะพามาชมการทำบ้านนะคะ เป็นบ้านชั้นเดียวทรงจั่วซ้อนนะคะ 2 ห้องนอน 1 ห้องโถง 1 ห้องครัวใหญ่นะคะ ตอนนี้ก็กำลังขึ้นโครงหลังคานะคะ ใช้เป็นโครงเหล็กนะคะ หลังนี้นะคะใช้เหล็กกันวาไนท์นะคะ ค่าเหล็กรวมเชิงชายนะคะ ทั้งหมด 37,700 นะคะ บ้านพื้นที่ 160 ตารางเมตร รวมชายคานะคะ รวมชายคาที่ยื่นออกมาฝั่งละ 1 เมตรด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโครงบ้านกันค่ะ บ้านหลังนี้ใช้เสาสำเร็จนะคะ เสาด้านหน้าตรงนี้จะเป็นมุกหน้าบ้านนะคะ ใช้เสาสูง 3.5 เมตรนะคะ ส่วนเสาตัวบ้านสูง 4.5 เมตรค่ะ ส่วนด้านหลังจะเป็นห้องครัวนะคะ สูง 3.5 เมตรเช่นกัน ค่าเสานะคะทั้งหมด 26,000 ค่ะ ไม่แน่ใจนะคะว่าต้นละเท่าไหร่ ใช้เสาหน้า 6 นะคะ สั่งเป็นเสาสำเร็จ อันนี้เราสั่งร้านผลิตเสาโดยเฉพาะนะคะ อันนี้ช่างก็กำลังขึ้นโครงหลังคาอยู่นะคะ เป็นหลังคาทรงจั่วนะคะทุกคน ฝั่งนู้นนะคะ ด้านนู้นจะเป็นห้องครัวเนาะ เรามาดูอีกมุมหนึ่งกันค่ะ ช่างทำงานค่อนข้างไวนะคะทุกคน ช่าง 6 คนชำนาญการนะคะ นี่ อันนี้ 3 วันนะคะ ได้ขึ้นโครงหลังคาแล้ว งานเดินค่อนข้างไวนะคะ เพราะว่าช่างเขาก็เร่งงานนะคะ เข้างาน 8 โมง เลิกงาน 5 โมงเย็นทุกวันเลย ช่วงเที่ยงก็พักทานข้าวไม่ถึงชั่วโมงค่ะ ก็ลงงานต่อ ด้านหลังตรงนี้จะเป็นห้องครัวค่ะ ตรงนี้จะเป็นมุมจากด้านหลัง ห้องครัวนี้ 3.5 คูณ 4 เมตรนะคะ ส่วนตัวบ้านนะคะ แต่ละห้องนี้ 4 เมตรคูณ 4 เมตรหมดเลย แล้วก็มุกหน้าบ้านนะคะ ตรงชานหน้าบ้านก็ 3 เมตรค่ะ ตรงนี้จะเป็นมุมจากด้านหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ชมเรื่อยๆนะคะ จะเป็นการอัปเดตราคาวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างด้วยนะคะ
เหล็กโครงหลังคารวมเชิงชายนะคะ หลังนี้ใช้งบไป 37,770 บาทนะคะ ยังไม่รวมค่าช่างนะคะ
ส่วนค่าช่างนั้นเราเหมารวมไปกับตัวบ้านแล้วนะคะ นี่พี่ๆช่างก็กำลังทำงานกันอย่างขมักเขม้นเลยนะคะ เราก็ถ่ายใกล้ๆค่ะ เกรงใจพี่เขา เขากำลังทำงานเนาะ ตัวนี้ก็เป็นบ้านของพี่สาวแอดมินเองนะคะ
ตอนนี้ช่างเลิกงานแล้วนะคะทุกคน อันนี้สั่งหินกับทรายนะคะ มาลงเพิ่มนะ แล้วก็อิฐบล็อกมาส่งแล้วจ้า ตัวนี้อิฐบล็อกทางช่างเป็นคนสั่งให้นะคะ ก้อนละ 5.50 บาทนะคะ ก็คือถูกที่สุดในย่านนี้แล้วค่ะ เราก็พยายามเช็คราคาหลายๆร้านนะคะ ว่าร้านไหนถูกช่างเขาก็จะแนะนำแล้วก็ให้ช่างสั่งให้เลยค่ะ เรามาดูราคาค่าอิฐบล็อกกันค่ะ อันนี้ถ่ายปี 2566 นะคะ เดือนกุมภาค่ะ อิฐบล็อกนะคะ ราคาก้อนละ 5.50 บาทนะคะ ตัวนี้ช่างเป็นคนสั่งให้เนาะ อาจจะได้ในราคาช่างนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาอัปเดตราคาค่าวัสดุก่อสร้างกันต่อนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ